สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงแรม ริมโขงค่ะ ไม่ใช่ชื่อโรงแรมนะคะ แต่ไม่อยากจะบอกว่ามันชื่ออะไร เพราะว่าถ้าบอกไปมันก็เต็มตลอดไม่น่าจะได้พัก อันนี้วันนี้มันฟลุกที่จะได้พักเฉยๆนะคะ รีวิวห้องนะคะ ระบบความปลอดภัยขั้นสูง เนี่ยค่ะ ประตูเป็นแบบนี้นะคะ ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวอย่างละเอียดเลยนะคะ ความสะอาดของห้อง หนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อยค่ะ Accessory ตู้เซฟ กาต้มน้ำ ตู้เย็น ร้อยเต็มร้อยค่ะ ประตูให้หนึ่งร้อย เครื่องอาบน้ำตามปกติ นี่ค่ะ อันนี้เตียงนอนนะคะ ฝั่งนี้ ว้าว ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำที่มีม่านปิดนะคะ เปิดก็ได้ปิดก็ได้นะคะ ไฟหัวเตียงสว่างอยู่ อือหือ มีโซฟาแต่โซฟาเนี่ยสามารถเป็นเบาะเสริมได้นะ สำหรับคนที่มีเด็กเล็กมานอนค่ะ เนี่ยค่ะ วิว วิวนี้นะคะ ที่นี่นครพนมนะคะ เปิดม่านให้ดีกว่า มันยังแบบแสงยังไม่ได้อะเนาะ มันจะมองไม่เห็นมองเห็นภูเขาเท่าไหร่ แต่ว่ามันยังมองเห็นวิวอยู่ มีระเบียงค่ะ ฝั่งโน้น เป็นวิวแม่น้ำค่ะ ริมโขง สูงนิดนึงนะคะ ตรงนั้นเป็นภูเขาใช่ไหมคะ ห้องดีมาก พร้อมอาหารเช้า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ราคาไม่แพงเลย แต่มันไม่เคยที่จะไม่เต็ม เห็นข้างบนนู้นไหมคะ ข้างบนเป็นจุดชมวิว มีร้านกาแฟอยู่ข้างบนนะคะ สระว่ายน้ำอยู่ด้านบน วิวสวยค่ะ ตรงนี้เป็นเป็นเบาะนั่งเล่นใช่ไหม ตรงนี้ก็จะมีมุมชมวิว ให้ดูตรงนี้ค่ะ อันอันนี้คือโซฟานะ ที่มันนอนได้อะค่ะ ตรงนี้ ใครที่อยากจะพัก เอ่อทักส่วนตัวก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าที่นี่อ่ะคือที่ไหน เพราะว่าส่วนมากเวลาเราลงคลิปไปแล้วแจ้งชื่อไปเงี้ย มันก็จะมีคอมเมนต์มาว่าแบบ คอมเมนต์มาว่า เต็ม อย่างเงี้ยค่ะ